อันนี้กัเมนไดไม่จะไท่ห์แรับไม่ดะไท่ห์เงาทรงมหาศาอมานำกันนโอ้นึกใจเลยเก้าขนาดจะเล่าเออจะเราไปไซด์เลยวะนู่นนี่ตกแตเกี่ยวเข่าไปได้โอ้เราเก็บจะพ่นสีโต๊ะเฉียดมาเนี่ยของแส่องแซ่ได้เ่ยแต่แต่อยู่ของเกี่ยวแซ่บนน่ากลัวแจงยังไนใส่กิ่งตับ อืมมันทอดมานี่กินกูตุ๊เลยเนรดเลอืมแหเว้ายแกงมามะเขืกูผักอะดีข้าวๆข้าวกันเนาะกินกับมอนขาวเอามา งบงบพี่นก็มีเงินอยู่เลยเออให้งบสื่ออันนี้ย่งสื่อบดได้เลยงบหาชิพันจักแล้วมึงเป็นเชฟนกกระปุขึ้นกันเี่เอากระชิ่กับกินี่คนไปบางหันนะเอาิ่ยอ่ดูโอ้นะ มีเอัวียท่วเยบัสบายดีพี่น้องกอทสบายดีเด้อวนเด้อฝนอยู่บนนี่อยู่อย่ี่ไทีเออไกินมะนาเออซสือไปไนอยองมะนาวเทียมมีเมนูเด็ดมือนอาหาจนยากอยู่ไทยขายแพไงอีกด้ อันนี้ก็เมนใดไม่จะเท่กูแต่ไม่ด้เทยนส่งมาฝากตามานำากันตอนน้โอ้ลืมใจนเก้าขนาดจะเราเอิดจะเาไปไซดหรือเปล่าเอมือน่งจะไปซอเอ็มร้อยเวซีอเอ็มร้อยเลยเนกับน้ำตกหนึ่งซื้อเลยคืนหลุดมาเลยเลยไปไปประมาณสิบเมตรทอยหลุดก็มาเข้าใจเงินเราปมดเองหมด นักเลงให้่คนรู้จักนักเลงนักเลงพ่อเนาะตองห้าก็ลงมาปะก็ต้องเอาห่อนอายาอะล้นี่เพื่อนูกมาบอยังไงเลบ่วหูน้ามันนะว้ามาด้นแล้วก็ทักซีกฮะคน้ะคุณอย่างมันนาจะมี พี่น้องตอนนี้ก็ได้ออกมาสื่ออ,อุปกรณ์เนาะเรื่ววาวัตถุในการจดปิงเนี่ย <laughs> ไปไ่ <laughs> ยายยวนี่ใช่เก่าม่ยวกันไม่เทหร่เออเราขายู่บรบ่มีไปขายอยู่บริัก่อนฮะ ช่นกันชนกัได้เหรอนี่น่ะหวอยู่บ่หัวอยู่บ่แล้วแ่น้แ่ม่ี่ะสิแลแตคือพากัรมารอสื่อเครนเื่ององน ที่ไปเห็ดาของกินเนาะีหนาหนาวุงเจ้าเหืองบ่รอปโอ้มี่ไปบ่กหอมแล้วนี่ไปเลยข้าไปเลยอ่ะท่าไม่ซื้อยร่กจบางโจท่าเขาบางโจเดี๋ยวมัไปซื้อดิ

สตาร์ทินเฮ้ยกำลังกูเห็นด้โอว้าวไปก็เจ็ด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 เด้รถไปขอ้อซีไม่เราลรถไปทุกคนก็เลยเอา,เอา,เอา,ารถหันเข้ามาขี่ก่อนเนาะ <ไป S 2> ใครอายุมันไงนนเนี่ยนี่คอยออกไปไปพี่น้องเดี๋ยวเดินทางไปสื่อ ไปซื้ออีกบอนหนึ่งพี่น้องโอ้ยเนาะดีเลยนะอตอนนี้เขากำลังเจ็บหาตลา,ตลาดตลาดก่อนอันนี้เขาเขามาตลาดไ่เดอพี่น้องตลาดลาดาดวเพืองกำลังปิพดพอดีพี่น้องเจ็ดโมง เอาอันนั้นด right ิักพักเห็ดเจลเลยต้องวหาเหรอต้องวันหาบอกพักพักหอมบัวพักอันนั้นดิเจดกอาวอยู่บอกมีเชยยังเจยังเอามวัสปิงวะก็ต้องมีเจลทั้ดองเชยบต้องจำเจกะเดียวเลมันังไอกเดามั่ยะกำลังเก็บพี่น้องเนาะเขากำลังเก็บพอว่าเจ็ดโมงกลางคืนหรือว่าทุ่มหนึ่งพี่พอดีพี่น้องกำลังปิดเนาะ ใครจะมาท่านสองวันสี่เขาเขาไปแวะสือเขาทานเนาะเออเออออกมาสือทานได้ไหมยืมทานอีกมันนี่เซฟคำซีผลซีปิ้งไปร้ามาที่ย้านนอนามาเทบ้านไป หิวเข่าก็เลยวะใครตัวเย็นบึงเอ้อคิดทอดน้าทรงฝากนุมาให้หเออจัอดเมน,นูเด็ดทำหนึ่งนกับนกมันปะบอมิตาโนูมตาโนะปะนกหนูก็มาตางขุมาแต่บ้านกูปะไม่ได้นกมาแต่หนึ่งเด็ดแนกมาแต่บ้านกต่ได้นูช่องโตน้นนองน้าทรงฝากมาให้เออไปพี่น้องเดี๋ยวเอาไปสื่อเข่ากับทานอีกเนาะเดี๋ยวจังเข่าไปเบิ่งว่ายคำจีสีเห็ดมิหนูยังสู่กินมื่อนี้เนาะมา ปุกน้ำลดนี้เลยเอ้ากือม่ว่าอันไผ่ม่นอนนะพี่หน้อปวดดาสตาร์ทไ่มันอยากอนนะมันบ่แห้ง รถสรางเขาเนาะแล้เอารถคันซีเอารถไปออันันไม่อันันซอันันไม่เนาะก<ะ>็เลยเอารถเข้าก้หดดโหไปไไม่แลออหญ่มันมอดเออไปๆๆได้ได มาอ่อนทองแล้วพี่น้องเยแล้วเราจะรอเพื่อเพ่อเฮห้สร้างสีพระโกลสุดดก็มือเงินว่าสร้างข้าให้สีเอารถมให้สีแต่เป็นความถูกของกู่เป็นยังแลนยู่ดกันยูบเปยยกติดพี่น้องกัสุกแล้วเอาเพื่อเพ่อเฮห้จอดในใจสุกดูหันไฟมัเบิดเราไฟมันนอนนะเลยเป็ไฟมันอ่อนไฟมันอ่อนไฟมันเสื่อม มาเบิ่งอ่าเซฟคําซีเนาะสิเฮ็ดอันหนูแม่นบ่วัตถุดิบเฮาแม่นในหนูมา2โตแล้วก็ได้นกซื้อทางมานทางให้ก็ฝายทางนกน่จะเป็นนกคอยาวๆอันนี้นกนกเจ้านกหาบ่วะคอยาวๆวดูมาทางหนกหาเจ้านงคูเนาะเขมานกเาามีบ่อือทาง ยังไงซื้ออันมิโนะนี่เอิญซื้อจะไรม,ม,มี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 ซื้อแบบพิเศษพิเศษอยู่บปล่พิเศษกุลบรินรบลบอบุรินตะโกนจีนปิน่นูสูตรอ่าอร่อยไม่ซ้ำจับสูรไม่ได้เอ,<ต>เออแต่แต่ละเท่าไ,ไหรฮะซืหห้ต<อ>ัวน,นึ่งร้อยกว่อยก่าบาทนี่น เมนเมมนตัวนีตัวนี้ตัวนี้นตัวนี้กร้อยรอยหาชิอพกนชิล่มือสิปงมันลเนาะทั้งนกกระปิงปิงเลยด้วนะปิงมืดลยอเอาเอาไดิเสลเลยเขานกระลานี่นะังลยกมีืมที่ิง้เิ้วเข่าพี่น้องเนิ้วเข่ามืดมอมาหมดเลยาเมื่อวานอะรจะดำนะเมนเผามาเน่พี่น้องมาแบบอันนั้ก็เลยมาดองจะำ มากแล้วก็เมื่อมากก็ไปมากไปมาับเรไม่เเห็ดเดียนอบหรือเปล่ากี่ตามอืเฮ็ดยูใส่อะไรเหรอยอะนะแล้วแถววารินอ่ะแถวอันนั้นแล้วคางบานคางคางอไนบ้าเห็ดงานย่งแะตนนี้ที่้าน้านบานอยู่ในห่านคล้ายอะไรรดเท่าโอ้สบายแล้วูก่เออตื่นสมากเล

อ,อ,อ,อุกุเห็นเจอไหมเกี่ยวกับที่กินข่นบบนาวและคอนเซิรตที้วันนี้มาอนนี้นะทีมงาน้าก็เดินทางมากนี่ก็พอดีพันมาเ็กกินสูกินเลยม่าหอด็ลางเลียนเลยทุกคน พีคิดพ่อรูอยู่ใน,นยดีเว่าเห็นได้ซะอักกะตำกูนะพูตำไไไอไรเหมือนหมือนเออน้อยฮึตัวน้อยเนอะดอกว่าเราย,ยางไปใส่ไฟหอนพอดี่เราประนเจองอีกทานมันยังอยากลุกอยู่นะ ทำไ,ไ,ไมเรียกวมมม่อวราทานใหม่แล้วปีนลงเออสใม,สใ,หมสให่สมใหก็โดนก้อนซุกไปจะไเอออันนี้มันเริ่มขนานมก,ก็เศ้าปินเือซ้อนอปน,นนี้มา, 10, ากไว้มือปนเห้ขาได้ไหมเนเขาเนื่อเมากไว้ม,มากก้<อ> คือตัวนี้นี่ยฮะจะไหวเนาะปิงบูเบิดอกสิปิงแต่โนตัวใหญ่กับนุพี่น้องช่องโตทีนั่งเนาะเซฟซีเพิ่นจัดให้มาเนี่ยหอมเลยเออว่าแต่ถืออ่าคว่ำหอมเนาะมีกลิ่นหอมเลยพี่น้องเข่าเนากครับุกเข่าก็ครับหิวเข่าพี่น้องยิงหอมยิงฮิวเนาะ ยังได้กินหอมแห้งยิ้วยิ้วเขายิ้วเขายิ้วเขาพี่น้องใส่อะไรมันตุ่วโมองเลยได้กินใส่ไผอ่อนเด้วยเธอหั่นซุปนึ่งเข้าไปขับมันขอบใจเด้อขอบใจนาส้มเราคันเบิ้งคิดดูกระเด็วังสิมาได้ห้าไปยิงนกกระเพิ่นได้ตัวหนึ่งนกไก่น่าห้าวแล้วยิงพออก็ยิงได้ตัวหนึ่งซื้อหรกูว่าลายร็ออกอีกแล้ นะสามองต้ตนีครับคุณเละมันโบเมนโต้นหน่อยนี่พี่น้อบึงบึงนี่บงไงบึงโค้งมันนี่บงบึงพามือเทียบกับพามมอของพามือนึงเห็นบอเป็นพ้ามือจางก่นบ่โเนโต้นหน่อยนะสบายดีคำแซงบันทีบันหน้าใช่ไหหน้าอย่าไปวอรร่วมก็ันนะนะส่งวานูนนี่ตัตีเข่าไปได้ เราเก็บเนเจสฟนสตัวเสียหน้าเนี่ยเราเก็บใส่ตัวไหวขึนกันเราเก็บฟิตไว้เราขายเราขายอะไรตัวยิ่งนึงเป็นหมื่นยิ่งนซื้อเกิดเนี่นบเราซ่อซ้ำเราบมบุลเลยคือยามมันแห้งหายา่ยามันซ่อมเจ้าเข่าเออหาง่ายนูเว่าง่ายเลย่เจ้เข่ามันร้ายตนีมันกดเลยส่วงวัลเหนาออกหนูมันออกส่วงมันตกะตอนมันาะ ส่วนที่เขาเห็นอันนั้นเนาะเห็นหน้าแล้วเนาะทานกับบรรยากาศอะไรมั้ยเดือมหอมเลยเนาะเนาะเดือมมีกินหอมเลยดินั่นแหละกานั่นแหละกานั่นกาอันี้มันคือลูกตลอดเอ้ามันมันมันแกงมันมันแข็งข้างในมันแก่นข้างในกลัวมัน กันทานบกาะมันลุกมันจะอันแล้วปานมันมันมันใหม่แป๊เดียวเออไหมดเไปูดไถูดไดชอมื่เป็นได้ดอกสองมนะมือนแปดนะบกหนห้่ตีหาชดจเิดติหูแลนเนี่ยสุกตีตะทางเขามาผม้น้บอลหบอถูกอันนี่พี่เขาหลักกักเนี่ยเราบอกว่าไปชีโรติ hôm mới... ấy, kín đã là... kín tốt Cô tốt đẹp cụ tốt đẹp tốt đẹp cụ tốt tốt đẹp cụ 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 tốt Tâm là, tốt đẹp cụ tốt đẹp cụ tốt Thật nè Tâm Mình เอาวแต่มะเขือออกไปเสือกก็ได้ปนดมากกดปวดอาริตามาบอกมันชื่อข้าวันไปใส่อาริตาเป็นกดซิวโอ้โหซ่และที่มันซิ่แหละไลยแหลยกดแต่ซิวนหนก็จักซิวมาแต่ซะบ่ว่างๆครับคุบวางว่างๆว่างวางไปยังวางวางก็ไปกดโบมินเวียก็ไปกดมันก็ม้วนให่างเข่าใบหัวใบหางใบหนาใบตากดได้เล็กน้อยมันก็ กูก็ไม่หมดนาเนี่ยก็มีแห้งในเขาบงลุงเหมือนีมันมันเย็นแบบมุนไพ่เนีเย็นกระนวดข้าทูไให้ข้าแทงมึงแหลกเลยเขากะซีดนำยาบำบักน้ำเป็นเบอร์สปิเกตีลกูเวเรื่ององมึงไม่ยินนกูแกะแล้วกูมื่อวานไปเดินไปน้ำกันดมื่นเด้มึงอยไปป่ะกใช้จอตัวเสียงพอยนอนเบา

โดนแห้งไลยประมาณแบบเนาะัลยเยม่สิเป็นตำนานเลยม่นี่เดียว่ไหมผู้เขาใส่อากาศชื้นๆกับผู้ผู้ไปใส่อากาศน้ำเขาไม่ได้นะงดูแบงให้ใส่หมูเขาไปแล้วเขาแงให้มือใส่แบบว่าใส่มูซื้นเนาะใส่หมูก็มน้ำเลยวันนัการเถียรตะกี้อะ

เออยขายกไนใหม่กูิมเานี่ข้องนล้วเอาก็มาขายมันทอนตุ่เบิ้งขนาดเบิ้งตุมไก่เนี่ยขายนะเดี๋ยวเราไปซือยูหันมึงได้ีเ่เขาขายมันเมื่อเ่อมเข้าขายกัขายแต่บือานนี้เขาก็อุ่นมันเกินกัขายกัขายมต้งสม่หนนะเรชอบหันต่เเนาะเราก้มาต้อง นต้องเข้าใจเลืองแน่แต่ละก่อนต้ไก่อย่าต้งบ่สิเบิ่งเอาเอาบวงมาสดเบิ่งอันอันนั้นส่มะมันบูดเด้อนั่งได้นี่แก้มาใหม่นี้เอาไปให้พี่พี่ก็ว่ากบกินดอกก็ปนี่ครับของทาาีเสี้ลูกค้าบประทับใจเนาะติใจเนาะ เวลาเห็นเขาปดนายสักมึงบอกแม่มึงได้ยกกระายได้คงกินด้วยตัวอย่างแม่มึงลงไปายคงกินเนมันจะปวดระิดาคือคือมึงดานตะนี่เนาะอดานแนวคี่ยพรับนู้นมันจะเฮิร์นเนาะห้วยตัวอึงโอ้ยบอโอ้บางทีมึงทำยังไง Đi <laughs> khẩu hệ lên đó Cách ừ. sẽ... đi nhà rồi ừ. má, cái khẩu đi à. xuống thăm thừa rồi nhảy dưới Má má, má ngồi nàng ôi Chắc xuống chắc đường nó ăn cái một kín. คกมบกินนกินนัวข้าเหนึ่งตัวพีดยังบางอย่างเขาโตมากินตะปีงมาอันนีเหรอมหน่อยกินปงมาันีกันแล้วอยู่เฉ่อ่ะจกเอยแ่บทัวข้บ่อตบทัวนอคือต่บทัวนอแต่ยังเสียมอยู่อ แล้วใส่เน uhm to so ี่ยขอเอาอาเข้าท่าด้วยนี่ต่อแล้ใส่ข้าเดี๋ยวมักินนไม่ยิ่งเนาต่อขอเอาแล้วทันต่อทันหนามาได้เขารู้น้ำไรอ่ะเลยนี่ฉัน่อยไปยหญเยนะเอาขี้แกบไปยายูหูมันบ้าหนามากนี่เนาไหนันออกมาแล้วก็ยิ่งเอาแล้วก็ยิ่งแม่นเติอใครมาเ้าเ็นโตแหวมลยโตแห

ที่น้องไปก่อนกังไฟแห่กยไเ้ขาตามค่ายาตลาดรับชนี้าะได้สิได้กินก๋วยนุกเนาะรมาได้หที่เาก็ว่าเติมแชมบรนออกไปเนาะสามสิบพันวัป่าทำนูนนะงน้ำเหรออไเลยัฝักอยคนเดียว นัวเลยครับเดยพักวันเวลาเจ็กนาทีปีบวกวันพ่แฟนออนเนาะผม่อพี่แฟนออนสืว่าองเสียตจงใแต่เย็นเวลาก็หน้อยคือปี๊ยตัวนั่นเนาะแบบปิ๊งแฟนออนขาได้มาุดุนิงขาเลยยังตำบมะเขือบ่ะป่นป่นคเกว่ามะเขือ เขากอไเขาเขาเขากันเนาะเก่งกับมันเี่ยเาอะไก็ร้ใช่คนมึงเก่เาได้ติบเหมอนแหละเขาเล่นเนี่ยค่เขาเล่นโอ้แท้ของอะไไม่เกยาสีมว่าสื่อ่ะไรสิผันหมอื่อมาสื้อมาือมาสินไม่ทราบขนาดทีบก กพนเน้อแต่มีอหลายนีเป็นเป็นงูเปนป็นงเปีนงเชฟคำสีแบบบ้าสับสิโตนะะอ่เดินทางมันจะบาดเลยก็เลยได้ชิมชิมีันบอรห้องเราขึ้ชิมเขาดิบเราหอไปกินขนมนะฮะในโซนแวเนาก็คือมอญน้อยไปไอ้ช่เขาไหมย่่ยี่อยู่ปล่าน้ำมันบออ แต่ว่านอนก็นไม่ดุค่ะมันเจอนะมันเจอนะมันเย็นมึงอะไอ้รถแรนมาฉันแล้วคือรถมึงมึง,มง,มง,มงกบกว่ามึงมันก็ไปขวบลงมาลงมา <laughs> <laughs> มันเคยได้นนกิ okay, นเาน,นาะโอเคพี่น้องเก็นกินหนาได้พี่หนาเนาะเสร็จแล้วจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องมสบาสบายดีสวัสดีครับ